สวัสดีค่ะ เช้านี้เราอยู่ที่แม่ริมนะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่แม่ฮ่องสอนค่ะ ด้วยรถ MG แซด เอส อี วี คันนี้ค่ะ ระยะทางจากแม่ริมไปแม่ฮ่องสอนอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า กิโลเมตรนะคะ ตอนนี้เราเติมไฟไว้ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เราจะในรถบอกว่าวิ่งได้ สามร้อย ประมาณ สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรนะคะ แต่ว่าทางขึ้นเขาเราจะดูซิว่าเราไปถึงไหม แต่ว่าเท่าที่ความวิตกกังวลของเรานะคะ เมื่อคืนเราก็หาคลิปใน YouTube ก็เจอคลิปของท่านหนึ่งนะคะ ก็ขับ แซด เอส อี วี เหมือนกันนะคะ เติมไฟที่ อ่า ปั๊มปตท.ที่แม่ริมนะคะ เขาวิ่งไปได้ค่ะ เขาวิ่งไปได้ แล้วก็ไปถึง ไปถึงปตท.ที่แม่ฮ่องสอนยังเหลือไฟอยู่อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าเชื่อนะคะ ก็เลยทำให้เราอุ่นใจมากขึ้นนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นระยะทางที่เราจะไปนะคะ จากแม่ริมไปแม่ฮ่องสอน ก็อยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า กิโลเมตรค่ะ ค่ะ ไปเดินทางกับป้าเก๋กันนะคะ ไปลุ้นแล้วก็ไปสนุกด้วยกันค่ะ เราวิ่งมาตอนนี้เหลือปลายทางอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรค่ะ ในขณะที่แบตเตอรี่เหลืออยู่ที่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก
โอ้หลั่นล้าว่าวิ่งได้สามร้อย
็จากแปดสามร้อยสี่สิบแปด <laughs> ก็เลยทำให้เราเบาใจไปเรื่อยๆค่ะ วิ่งด้วยความเร็วเท่าไหร่คะคุณพ่อ
ไม่เกินเจ็ดสิบ
ไม่เกินเจ็ดสิบ
เพราะว่าทางมัน
ทางมันโคตรโชย
คดโค้งโอ้นี่จอดเก็บไอ้สตรอเบอรี่นะ
อ่า มีไร่สตรอเบอรี่
ถ้าคนมาเที่ยวปายเขาก็มานอนอย่างเงี้ยคล้ายๆโฮมสเตย์
นี่เราวิ่ง เราวิ่งมา ห้าสิบ กิโลได้ยังเหลือระยะปลายทางอีก หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรเนาะ ที่จะถึงปตท.จุดชาร์จไฟที่แม่ฮ่องสอนค่ะ ปรากฏว่าแบตเตอรี่เราอยู่ที่ตอนนี้ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ระยะทางแบต เอ่อ วิ่งได้อีก สามร้อย กิโลเมตรนะคะ อันนี้เวลาที่ขับลงเราใช้อะไรนะคะ เคอร์สามเหรอ เคอร์สามใช้เพื่ออะไรคะ
เพื่อ gen ไฟกลับ
gen ไฟกลับเหรอคะ gen gen ยังไงคะ มันจะ gen ช่วงไหนคะ
พอช่วงลงเนินมันก็จะไปฉุดมอเตอร์ให้ปั่น เอาไปปั่นไฟ
อ๋ออื
กลับเข้าแบตเตอรี่ ทำให้มันกินน้อย
มค่ะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เราเอารถ MG แซด เอส อี วี นะคะ มาขึ้นเขาโดยที่จุดหมายปลายทางเนี่ยห่างกัน สองร้อยสิบเก้า กิโล สองร้อยยี่สิบ กิโล ซึ่งเราก็กลัวว่า เอ๊ะ ไฟ ไฟเราจะไปถึงไหม เราก็ลุ้นอยู่เนาะ สองคนตายาย อ๋อ ปรากฏว่ารถเนี่ยมันสามารถเจนไฟกลับได้ค่ะ ก็เลยทำให้แบตเตอรี่เราเนี่ยยังอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ระยะทางอีก หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรนะคะ ก็อุ่นใจขึ้นมาค่ะ เราใกล้จะถึงปายแล้วค่ะ อีก อีก ห้าสิบ กิโลเราจะถึงปาย เดี๋ยวเราจะแวะจอดที่ปาย เนี่ยค่ะ เพื่อนๆดูทาง ดูทางที่เราจะไป
นี่ขับมอไซค์ฝรั่งขับมอไซค์เที่ยว
คือแบบว่า คือแบบขึ้นแบบเขาเรียกว่าเขาขึ้นแบบทางพับผ้าเลยอะ แต่ driver บอกว่ารถไฟฟ้าไม่มีปัญหามีแรงส่งขึ้นดีค่ะ โอ้
สามารถขับช้าๆเนียนๆได้เลย
นี่ นี่
นี่ดูดิหักขึ้นเลยนะ
โอ้โห โอ้โห นี่ค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นไป โอ้ my god
ไม่ต้องส่ง ไม่ต้องส่งอะไรทั้งนั้น
นี่ค่ะ
กูก็แอบสุดแล้ว
อ๋อ เออ
ห้ามทิ้งขยะ
ตอนนี้เราเข้าเขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วค่ะ เหลืออีก หนึ่งร้อยสามสิบแปด กิโลเมตรจะถึงจุดหมายปลายทาง
รอไปสองชั่วโมงแล้วกัน
ค่ะ แต่ระหว่างนี้ก็จะมีห้วยน้ำดัง ห้วยน้ำดังก็อีกประมาณ ไม่ น่าจะประมาณไม่ถึง สิบ กิโลเมตร แล้วก็จะถึงปาย ปายอีก สามสิบห้า กิโลเมตรได้
ไปแบบตั้งใจแล้ว
อีก สิบ กิโลเมตรถึงปายแล้วค่ะ
เพราะว่าอันนี้ไม่ไม่น่าจะเขาเท่าไหร่แล้ว
ข้ามภูเขามาไม่รู้กี่ลูก
นี่น่าไม่น่าจะเขาแล้วพื้นราบแล้ว
เราขับมาถึงปายแล้วนะคะ เหลือแบตเตอรี่อีก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นี่เราเลี้ยวเข้ามาทางทางไปต่อที่แม่ฮ่องสอนแล้วค่ะ พอเลยไปขึ้นมาระหว่างทางไปแม่ฮ่องสอนแล้วก็ผ่านจุดแวะชมวิวค่ะ จุดชมวิวกิ่วลม
ลมมันเย็น
สมัยก่อนนี้กิ่วลมเป็นอย่างนี้เหรอ
ใช่
ฮะ
ไม่ใช่
เนี่ยเขาบอกจุดชมวิวกิ่วลม
ก็อาจอาอาจเห็นเขื่อนกิ่วลมข้างล่างก็ได้ไปดู
อ๋อ เฮ้ยเดี๋ยวชงเดี๋ยวกาแฟซะหน่อยดีกว่า
ลุ่มแม่น้ำปาย เออกาแฟหอมดี
หอมจัง อุ้ย เราเจอแกะหนึ่งตัวค่ะ <laughs> เป็นแกะ แกะนอน สบายมากเลย
ลมมันเย็น แกบอกว่าลมมันเย็น
โอ้ยเย็นดีจังเลย
เออ
โอ้
อืม
วิวสวน สวยมาก
ไหนไม่เห็น ไม่เห็นเขื่อนหรือเขื่อนอยู่ไหน
เขาไม่ได้บอกว่าเขื่อนเขาบอกว่าจุดชมวิวกิ่วลม ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ สิบแปด องศานะคะ ในเป็นเวลา ใกล้เที่ยงแล้วค่ะ อีก อีก สิบ นาทีเที่ยง อากาศเย็นสดชื่นมากเลยค่ะ ตั้งแต่ขึ้นมานี้ชาวต่างชาติเยอะมาก ดอยกิ่วลมแม่ฮ่องสอน ชาวต่างชาติเขาก็จะมารถ มอเตอร์ไซค์กัน เดินตามหาคุณผู้ชาย
อ๋อ
อ่ะ
แดงเยอะๆใช่ไหมถึงจะหวาน
ซื้ออะไรคะ
อันไหนฮะ อันนี้ร้อยร้อยยี่สิบ ถ้าเป็นลูกใหญ่ร้อยห้าสิบครับ
อันนั้นเป็นแก้วอ่ะ กินง่ายเลย
เป็นแก
ถ้าเป็นแก้วนี่แก้วสี่สิบครับ
แก้วละสี่สิบบาท
ไม่มีลำไยอบแห้งมั้งเหรอคะ
ถ้ามีอบแห้งมีครับด้านใน
อันอันแก้วนี้ใส่น้ำตาลด้วยป่ะ หรือว่าสดเลย
อันนี้สดเลยครับถ้าจะใส่เพิ่มก็ได้ครับ
โอเค no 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 เราไม่เอา
อ๋อ พริกพริกแกงพริกแกง
เนี่ย ตกลงพ่อซื้ออะไรแล้วได้แล้วบ้าง
เดี๋ยวสั่งข้าวข้าวโพดป้าไว้อันนึง
ไม่คนเหนือหน้าตาหล่อจังเลยอะ
อืม
<laughs> หล่อขนาด
ใครมาไม่รู้เมื่อกี้
<laughs> อ่ะ เราจะซื้อ
ข้าวโพดปิ้ง ปิ้งข้าวโพด
เออ อุ่นๆ
พอสุกแล้วหวาน
พ่อค้าแนะนำ เปปิโนเมลอน
คล้ายๆมะละกอ
ลูกมันก็ นี่เท่าฝ่ามือ
มันมีลูกที่สุกหวานไหม ลองลองไปกินครับ
อ้าว แล้วอย่างนี้ก็เหมือนกันเหรอ เปปิโนเมลอน อ๋อ มีสองยี่สองแบบ
สามแบบครับมี
สามแบบ
เขียวม่วงเหลือง
อ๋อ เขียวม่วงเหลือง แล้วอันนี้อ่ะ อันนี้พันธุ์อะไร
อันนี้กล้วยไข่
<laughs> ยังไม่ไปถึงไหนก็แวะช้อปปิ้งแล้วค่ะ คุณชายก็ช้อปเก่ง จากจุดชมวิวกิ่วลมนะคะ เราออกมาตอนนี้เหลืออยู่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะ ระยะเวลาแบตที่จะวิ่งได้อีก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตรนะคะ ในขณะที่จุดหมายปลายทางของเรานะคะ เหลืออีก แปดสิบสาม กิโลเมตรนะคะ
คิดว่าคงไม่ต้องเข็น
มารอ คิดว่าคงไม่ต้องเข็น ไม่ต้องเรียกยานแม่ค่ะ ตอนนี้เราเป็นทางลงแล้วค่ะ ทางลงนี้ก็อาจจะ recharge ได้นะคะ เดี๋ยวรอดูว่าจะ recharge ได้สัก หนึ่งหรือสองเปอร์เซ็นต์ไหมนะคะ อ่า นี่เราลงเขามาประมาณ สาม กิโลนะคะ ก็ regen มาแล้วจาก สี่สิบสี่ เมื่อกี้ขึ้นมา สองเปอร์เซ็นต์ เป็น สี่สิบหก นะคะ ระยะทางวิ่งก็เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อ่า อันนี้คือข้อดีของรถ รถ อ่า อี วี ค่ะ อี วี เนี่ยขึ้นเขาก็ไม่ต้องใช้แรงเยอะเนาะ ก็ขับไปเรื่อยๆ เพราะแรงเรามีแรงส่งเยอะไม่เหมือนรถน้ำมันเนาะที่ต้องเหยียบขึ้นมา ส่วนเวลาลงเนี่ย ถ้าเราแบบมีไม่มีรถหลังตาม เราก็จะค่อยๆให้รถเนี่ย ลงเองแล้วก็ recharge ไปด้วยค่ะ แต่ถ้ามีรถหลังตามมาก็ต้องช่วยเหยียบคันเร่งนิดนึงนะคะ ไม่งั้น ไม่งั้นเพื่อนก็จะแบบว่าเข้ามาใกล้ชิดเราเกินไปค่ะ อ่า อย่างเนี้ยป้าก็สบายใจแล้วว่า <laughs> ยังไงก็ถึงแม่ฮ่องสอนแน่จุดชาร์จถัดไป ค่ะ
ร้อนว่ะ
กลับมาได้แหมน้อยก็จะมากินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาก๋วยเตี๋ยวบ้านหิน กาแฟสดบ้านหิน ไปเจ้า คุณลุงบอกร้อน เปลี่ยนเสื้อแล้วค่ะ คือร้านน่ารักอยู่กลางป่าเขา สวยจัง ดอกเสือที่เรา โอ้ย งาม อ๋อเขาห้อยขาทางนู้นเนี่ย
แดดมันแดด
<laughs>
อ๋อนี่นั่ง
เนี่ยถั่วซ่อนลายเต็มเลย
นั่งห้อยขาตรงนู้น จะห้อยหรือไม่ห้อย
ห้อยดิ
จะห้อยอะ
มาต้องนั่ง signature นิดนึง
ต้องต้องห้อย
นัว
อ๋ออันนี้เขายังไม่ได้เก็บ
ตรงนี้เขายังไม่เสร็จ
เขายังไม่เก็บจานตรงนี้ก็ได้ ต้องเดินไปสั่งตรงนู้นเหรอ น้อง ครับ ต้องเดินไปสั่งตรงนู้น
เขียนเนี่ย เขียนแน่
อ๋อ เราไม่มีไม่ไม่รู้จะเขียนอ๋ออ๋อต้องหยิบ
ก๋วยเตี๋ยวบ้านหิน
อ๋ออันนี้ก็มี
เอ้า คุณลุง
เล่นเขาหลาย
มองใกล้ๆก่อนอย่ามองไกล
อ๋อมีผัดกะเพราก็มีนะไม่ใช่มีแต่ก๋วยเตี๋ยว
รวมหมูลอยน้ำ ลูกชิ้นลอยน้ำ
เอาคืนเข้าไปอันหนึ่ง
ตอนนี้เราสั่งเกาเหลา แวะอีกจุดชมวิวหนึ่งค่ะ จุดชมวิวผาปะผ้า มีคนขายถั่วลายเสืออยู่ข้างหลัง สวยจัง สตรอเบอรี่สด สถานีชาร์จถัดไปที่แม่ฮ่องสอนเหลืออีก สามสิบสี่ กิโลเมตรค่ะ ตอนนี้เราขับมาก็ เหลือ สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แบตเตอรี่นะคะ แล้วก็ระยะทางได้อีก หนึ่งร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร ก็คือว่าเราขับแบบ ประหยัด ขับแบบว่าชะลอให้เครื่องรีชาร์จนะคะ แม่ฮ่องสอนเซาเจ็ดกิโลเจ้า อีกสองกิโลครึ่งจะถึงจุดชาร์จแล้วค่ะชัยโย เรามาที่ แม่ฮ่องสอนได้แล้ว ยังมีแบตเหลืออีก ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เย้